สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาดู อ่าของแต่งอีกตัวนะฮะ เป็นของที่ผลิตออกมานานแล้วเหมือนกันนะครับ หน้าซองนี้เป็นซองเก่านะฮะ อ่า อันนี้เป็น เป็นกันชนสไลด์นะครับผม ไอตัวนี้มันก็จะมี อ่า เป็นกันชน สไลด์ที่ ไอ คือเป็นตัวพลาสติกแล้วก็แถมจาระบีมาด้วยนะฮะ ส่วนการประกอบยากไหมนั้น เดี๋ยวเรามาประกอบให้ดูกันเลยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะฮะสำหรับกันชนสไลด์นะครับ อันนี้การประกอบก็จะไม่ยากนะฮะ อ่า ตัวเก่านี้ก็คือมันจะเป็น จะเป็นพลาส จะเป็นพวกพลาสติกหมดเลยนะครับ ส่วนกันชนสไลด์ปัจจุบันก็มีนะฮะ แต่ว่า จะเป็น ตัวตัวอลูฝาพลาสติกนะครับ เดี๋ยวไว้ ผมมีโอกาสเดี๋ยวผมจะเอามารีวิวแล้วก็ประกอบให้ดูนะฮะ อันนี้ก็คือ มันก็จะมีส่วนของตัว part ที่เป็น อ่าที่เป็นแกนยืดนะครับสำหรับติดตรงไหน ใส่ตรงนี้ เพราะอะไรเพราะว่า มันมีไว้สำหรับ พวก ตัว body นะฮะที่ยืดมาด้านหน้านะครับ มันก็จะมีตัวเสริมนะฮะ เพื่อไม่ให้ อ่าตัวกันชนมันติดกับ body นะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมมาประกอบให้ดูเลยดีกว่า อันนี้ก็กับโครงใหม่ก็ใช้ได้นะครับใส่ได้นะฮะ จะเห็นว่าตรงนี้จะมีดุมนะครับ ก็คือ จะตัดออกก็ได้หรือไม่ตัดก็ได้นะฮะ ไว้ล็อก ใส่กับตัว รูนะครับรู รูกันชนด้าน ด้านหน้านี้นะฮะ จะเป็น เอส สอง หรือว่าเป็นโครงใหม่ก็ใส่ได้หมดเลยนะครับอันนี้ แล้วจากนั้นก็ยึดน็อตกับ ตัวรูตรงนี้ วิธียึดก็ไม่ยาก ก็คือใช้น็อตยาวนี่แหละ ใส่เข้าไป นี่นะครับ ก็ใส่เข้าไปเลยนะฮะ อันนี้อาจจะต้องแบบทำ หลบมุม นิดนึง ตัวสไลด์นะครับ ทำหลบเลื่อนเพื่อว่าใส่น็อตนะฮะ ก็อย่างนี้ นี่นะฮะแล้วก็ขันน็อตเข้าไปนะครับ เดี๋ยวอันนี้ยาวไป โอเค น็อตที่แถมมาให้ก็ยาวพอสมควรนะฮะ แทบทะลุเลย โอเคเดี๋ยวผมทำให้เสร็จเลย โอเคครับ เรียบร้อยนะฮะ ก็เอาไปลองปรับใช้กันดูนะครับผม อันนี้ข้อเสียก็คือมันจะยื่นขึ้นมาเยอะพอสมควรนะฮะ แต่ว่าพวก บอดี้ที่ว่า ยื่นมาเลยโครงก็ใส่ได้ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปว่า มันมีตัวเสริมอยู่นะครับ ทำให้ ไอ ตัวตัวกันชนสไลด์มันสูงขึ้นไปอีกนะฮะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะฮะ ชอบถูกใจอยากติดตามก็ ตอนนี้ใต้คลิปก็มีสมัครสมาชิกนะครับผม สำหรับใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้นะฮะ อยากจะช่วยเหลือสนับสนุนค่าน้ำค่าไฟ ค่าอะไหล่ในการแต่งให้เพื่อนๆดูนะครับ ไว้เป็นความรู้นะฮะ ก็กดสมัครกันได้เลย ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ